พวกมึงดูนี
พวกมึงดูนี่ไงเนี่ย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 บ้านโบราณน่ะสวยมากอือหือไหนพวกมึงบอกว่าพวกกูจนนะไอคนจนเนี่ยมันมีบ้านโบราณอยู่แบบโอ้โหหรูหราเนี่ยมาเฮ้าแต่ไอคนที่ดูถูกเขาตอนนี้ชีวิตเป็นไงบ้างเล่าร้อนน่ะชีวิตร้อนเป็นไงบ้างอ่าก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนหรอกแค่ไม่อยากแบบ
่ บ้านโบราณ สวยมาก จน อืม ไม่อยากพูดเยอะ
ตอบโต้เออพูดเยอะกับพวกที่ไม่มีประโยชน์อะไรที่ให้กูตอบโต้กับพวกมึงอ่ะเนี่ยเนี่ยเอาเวลาไปมาดูบ้านของกูเนี่ยเออเดี๋ยวกูถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าบ้านมันสวยขนาดไหนเอ
เออ สวยแล้วก็ใหญ่โตขนาดไหน
อหืม
พวกมึงมีไหมล่ะเออ
มีไหมล่ะอืมมีไหมอืม
มีไหม อืม
อันนี้เขาเรียกว่ารวยแล้วใช่ไหมครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณ สามทุ่มครึ่ง ทักทายพี่น้องทุกคน อย่าลืมฝากกดแชร์น้ำเด้อครับ พี่น้องครับ คอมเมนต์กันเข้ามา ล่าสุดนะครับ บรรดาอินฟลูเอนเซอร์เขมรสองคนเพื่อนสาวเขาเนี่ย ยังอยู่อยู่นะ อ่า นึกว่าหายไปแล้ว นึกว่าตุยไปแล้ว เอาตรงๆ อ่า ล่าสุดนี่ออกมาโชว์ อ่า บ้านโบราณในเขมร อ่า ก็ไม่รู้ว่าไปขอถ่ายคอนเทนต์เขานั่นแหละนะครับ ก็เอามาโชว์คนไทยว่าเนี่ยเขมรนี่รวยนะ ไม่ได้จนอย่างที่คนไทยหลายๆคนพูดนะ อ่า ทุกครั้งนะครับ เวลาที่คนไทยบอกว่าเขมรจนเนี่ย คือเขาหมายถึงโดยรวม อ่า ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ อ่า ค่าแรง ค่าครองชีพ เอ่อ รายได้ต่อหัว อันนี้คือคนไทยเขาหมายถึงโดยโดยรวมอะนะครับ เขมรก็เป็นรองไทยจริงๆนะครับ แต่เขมรสองคนนี้เนี่ยคือเป็นตัวแทน เอาเปรียบเสมือนคือเป็นโฆษกของฮุนเซนไปในตัวนะครับ ก็พยายามจะพรีเซนต์ทุกคลิปที่ออกมาตอบโต้ไทยเนี่ย หาจุดดีๆเด่นๆของกัมพูชา พูดถึงบ้านทรงไทยนะครับ หรือว่าบ้านโบราณในประเทศไทยเนี่ย หรูหรากว่านี้เป็นสิบสิบเท่า เยอะแยะนะครับ ในสปป.ลาวก็มีนะครับ บ้านโบราณแบบนี้เยอะแยะนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมที่เขาอ่าสร้างขึ้นมาด้วยงบรัฐบาล มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวนะครับ ในประเทศไทยก็มีเยอะแยะนะ เขมรไปเที่ยวประเทศไทยก็น่าจะเห็นนั่นแหละนะครับ ว่าประเทศไทยไปถึงไหน อ่า เขมรอยู่จุดไหน เขมรเขาก็รู้นะครับ ไอ้ที่บอกว่าโอ้ยรวยแล้วมีทุกนั้นทุกนี่เนี่ย คือกูก็ไม่เห็นว่าเขมรเนี่ย อยู่ในบ้านตัวเองแล้วรู้สึกว่าอยู่รอดปลอดภัย มีกินมีใช้นะ ส่วนมากก็ปีนรั้วเข้ามา ส่วนมากก็นะครับ ป่าอ้อยยางพารานะครับ คือไปทุกที่นะครับ ขอให้ได้ไปทุกช่องทางนะครับ ขอให้ได้หลุดเข้ามาในเมืองไทยนะครับ ประเทศไทยทุกวันนี้พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะในเมืองกรุงเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลมาก สวนสาธารณะในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ทุกปีทุกปีมีการพัฒนมีการพัฒนา มีการปรับเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นะครับอ่าทั้งถนนคนเดินทางเดินอ่าเขาปรับเปลี่ยนทั้งสะพานลอยเนี่ยคือเขามีการตกแต่งใหม่ไปเรื่อยนะครับ คุณเคยเที่ยวกรุงกรุงกรุงเทพไหมเห็นกรุงเทพเป็นเมืองที่มีประชากรมากกว่า สิบ ล้านคนก็จริงนะ แต่กรุงเทพเนี่ยเขามีการพัฒนาตลอดอย่างเช่น พวกฟุตบุงฟุตบาทเห็นไหมอ่าเราอยู่กรุงเทพเราก็จะเห็นใช่ไหมครับ แถวถนนสีลมสาทรอ่าแถวสุขุมวิทหรือแถวถนนอังรีดูนังอะไรก็แล้วแต่อ่าตัวหนอนยังดีๆนะครับ ข้างๆโรงพยาบาลจุฬาฟุตบาทใช่ไหมตัวหนอนยังดีๆเขายังรื้อกันเลย ปูใหม่อีกแล้วนะครับ พอมีผู้ว่ากรุงเทพมาใหม่รื้อใหม่ปุ๊บปูใหม่ปั๊บนะครับ แถวจุลุงจุฬาเนี่ย คือเมื่อก่อนเนี่ยสวนเคยเห็นสวนหนึ่งไหมครับ ที่ที่จุฬาใกล้ๆกับอ่าใกล้ๆกับสนามศุภอะนะครับ ซอยจุฬาสิบหกนี่แหละ เมื่อก่อนมันก็จะเป็นเป็นคล้ายๆกับเป็นสลัมอะทุกวันนี้เขาทำเป็นสวนสาธารณะ ก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่แคนาดา ผมก็เคยเข้าไปนั่งเล่นนะครับ เขาทำแป๊บเดียว สวยงามนะครับ ผุดขึ้นในเมืองกรุง อันนี้คือมันเป็นแหล่งหนึ่งที่ทำให้คนในกรุงเทพเนี่ย ถิ่นที่มันแออัดเนี่ย หลังเลิกงานได้ออกมานั่งนะครับ จุดชมวิวบ้างนะครับ อ่า รีแลกซ์อ่า จากความเครียดในการทำงานก็มานั่งเล่น แต่ว่าสวนเขาก็ปิดเปิดแบบมีเวลาไม่ใช่ว่าเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขนาดสวนลุมเนี่ย สวนลุมนี่เมื่อก่อนก็จะมีคนนอนเนาะ นอนค้างคืนก็มี รอพอเขาก็ต้องมาไล่ มันก็ต้องปิดเปิดเป็นเวลา ถ้าปล่อยเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย โอ้โห นะฮะ ความสะอาดก็ไม่มีนะครับ คุณสังเกตไหม กรุงเทพมหานครเนี่ย เป็นเมืองที่มีประชากรเยอะ แต่ว่าสวนสาธารณะเขาห้องน้ำเขายังโอเคนะ ผมมองว่าห้องน้ำเขาโอเค ดีกว่าเขมรนะ อ่า ที่สาธารณะห้องน้ำในเขมรเนี่ย ไม่ค่อยมีแม่บ้านมาคอยทำความสะอาดนะ แต่คุณไปที่สีลมนะครับ คุณไปที่สวนลุม สวนลุมพินี ห้องน้ำสาธารณะเข้าไปเลยครับ สวนลุมนี่สร้างมากี่ปี ห้องน้ำนี่สร้างมากี่ปีนะครับ แต่ความสะอาดเขาผมมองว่าเขาได้นะ แม่บ้านครับเป็นบริษัทเลยครับมารอทำ อันนี้พูดพูดถึงนะ ต่างชาติเขาชื่นชมไทยอยู่เรื่องห้องน้ำที่สาธารณะหรือว่า facility เนี่ยไม่ได้เป็นรองประเทศอื่นๆเลยนะครับ ทุกสถานที่ อ่า แต่ว่าในประเทศบางประเทศอย่างเขมรเนี่ย ไอ้ที่บอกว่าภูมิใจนักภูมิใจหนาอย่างไอ้บอยเนี่ยก็เอาเงินมาโชว์เนาะ รวยนะฮะวันนี้รวยขายของวันนี้โอ้รวยมากร้อน อ่า ไปขายผักแต่ว่าได้เป็นเงินดอลลาร์กูงงนะไอ้นี้นี่กูก็งงกับไอ้บอยไม่รู้มันเต็มบาทหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไอ้เนี้ยนะครับ ไปขายผักได้เป็นเงินดอลลาร์มันไม่เนียนนะครับ อ่า นี่มันคือถ้ามองในมุมคนเขาดูเนี่ยเขาอาจจะว่าโอ้ ประเทศนี้เนี่ยใช้จ่ายเป็นเงินดอลลาร์แสดงว่าเงินเรียวเนี่ยไม่มีค่า เงินเดียวนี่เปรียบเสมือนเป็นกระดาษไม่ได้มีค่าเลย ประเทศไหนที่ใช้เงินสกุลอื่นโดยที่ไม่ต้องแลกก่อนเป็นเงินของท้องถิ่นเนี่ยแสดงว่าประเทศนั้นเงินเฟ้อมากนะครับอ่าโดยเฉพาะนะครับพี่น้องทางสปป.ลาวก็เงินเฟ้อทุกคนก็ทราบเขมรก็เหมือนกันเขมรเนี่ยเป็นเงินบาทไทยก็ได้ไอ้ที่เป็นข่าวบอกว่าอุ้ยไม่รับเงินบาทไทยไม่รับนะอันนี้คือของปลอม ไปเที่ยวเขมรทุกวันนี้นะครับก็ยังรับเงินไทยอยู่เหมือนเดิมแทบจะไม่ต้องแลกด้วยซ้ำเงินบาทเงินเอ่อขายไปซื้อของที่กัมพูชานี่นะถ้าคุณจ่ายเป็นเงินดอลลาร์เขาทอนให้คุณเป็นเงินเรียวซื้อเป็นเงินบาทเขาทอนให้คุณเป็นเป็นเงินเรียวนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าคือในภูมิภาคนี้คือเงินบาทไทยนี่แข็งค่าที่สุดถ้าเราเปรียบเทียบใส่ดอลลาร์หลายประเทศนะครับสิบประเทศในอาเซียนสิบเอ็ดประเทศเนี่ยสู้เงินไทยไม่ได้ต่อให้เงินไทยไม่ไม่ได้ค่าสูงเท่ากับเงินสิงคโปร์มาเลเซียแต่เรื่องเรื่องสถิติของเงินไทยนะครับไม่เคยอ่อนลงแบบโอ้โหหนึ่งร้อยดอลลาร์ ยู เอส เท่ากับ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย ไม่มีครับมีแต่ สามพัน อัพต่ำสุดคือ สามพัน นะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะฮะทุกคนนี่แหละครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ทักทายกันก่อนนอนด้วยครับพี่น้องครับคอมเมนต์กันเข้ามาครับสบายดีสวัสดีครับ